หนึ่งสองสามแนะนำตัวครับผม
ได้ครับเอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
วันนี้มาร่วมเดินพรมเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมก็ ว้าว <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็ PROXIE เองก็ดีใจครับผมขอบคุณทาง Nine Entertain Awards 2024 มากๆนะครับที่เชิญพวกเรา PROXIE ได้มาร่วมงานดีๆแบบนี้เพราะว่างานนี้ผมรู้สึกว่าเป็นงานรวมแบบว่าทั้งดารานักร้องหรือว่าศิลปินหรือคนที่มีชื่อเสียงต่างๆมากมายเลยครับพวกเรา PROXIE เองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้เป็นหนึ่งในนั้นครับ
มันมีความดีใจแค่ไหนในแต่ละรางวัลในแต่ละเวที PROXIE ก็เข้าเสนอชื่อเข้าชิง
โอ้
พวกเรา PROXIE ดีใจมากๆอยู่แล้วครับที่มีแบบหลายๆคนที่คอยรักแล้วก็สนับสนุนพวกเราทั้ง USER เองหรือว่าทีมงานหลังบ้านของพวกเราเองแล้วก็รวมถึงพวกเราเองที่แบบตั้งใจทำงานทุกงานอยู่แล้วครับพอได้เสนอชื่อแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรผลจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับศิลปินทุกท่านที่ได้รับรางวัลแล้วก็ไม่ได้รับรางวัลต่างๆครับ
พอได้เสนอชื่อแล้วได้รางวัลมันได้มีความกดดันกับซิงเกิลต่อไปไหมอะ
จริงๆแล้วผมว่าไม่ได้มีความกดดันครับผมรู้สึกว่าทุกๆผลงานทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวพวกเรา PROXIE เองหรือว่าพี่ๆทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจทำผลงานแต่ละชิ้นให้มันเต็มที่ที่สุดอยู่แล้วครับผมยังไงก็รู้สึกว่าแค่จริงๆสำหรับพวกเราเนี่ยแค่มีเสนอชื่อพวกเราก็ดีใจมากๆแล้วครับสำหรับรางวัลได้ไม่ได้ไม่สำคัญครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกท่านด้วยเหมือนกัน
อย่างตอนนี้ก็คือออกมาครบแล้ว5 คน
เดี๋ยว
ตอนนี้เหลือหนึ่งคนครับ
ห้าคน
หลายคนถามว่าอองลีกี่โมงซิงเกิลเรา
ตรงนี้ครับนี่เลย
คือคืนนี้แหละครับ
คืนนี้กี่โมง
4 ทุ่ม
อ่า
เป็นยังไงบ้างของเรา spoil เพราะว่าหลายคนรอเราแล้วมาถามว่าเรากี่โมง
ครับก็ เอาโทรศัพท์เข้าเลยเหรอ
โทรศัพท์เข้าเลยเหรอ
ฮัลโหลครับ
อ่า
ไม่เป็นไรหารไง 200,000หารได้เป็นกี่คนเนี่ย
เราจะ
ถ้าหลุดมา spoil ก็หารกันรวม
อ๋อขออนุญาตถอยหลังอะ <laughs> เราเล่น
ผมไม่เกี่ยว
แนวเพลงมันจะเป็นตัวตนของอองลีขนาดไหน
ก็ที่จริงแล้วอองลีก็ฟังหลาย ๆ แบบครับผมแต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวดนตรีที่อองลีชอบฟังมากมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่าเพลงจะเป็นแนวไหนเนื้อหาเป็นยังไงก็อยากให้เซอร์ไพรส์กันครับผมแต่จริงอ่ะอองลีอ่ะแอบ spoil มาเยอะมากเลยนะครับ ในระหว่างทางโซโล่อองลีอ่ะแบบอองลี spoil ไปเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่าอองลี spoil อะไรไปบ้าง
เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มมาเฉลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่งานไม่มีรอช่วยติดตามดีกว่าครับผม 4 ทุ่มมีอะไรดีๆรอคุณอยู่แน่นอนครับ
ใช่ใช่ ไม่รอเล่นรอเล่น4 ทุ่มคืนนี้รอเล่น
เอ้าผมก็คุณบอกผม4 ทุ่มอ่ะผมก็เชื่อ
อันนี้ผมรอเล่น
ก็คุณเป็นเจ้าของเพลงคุณบอก 4 ทุ่ม
สี่ทุ่มหรือเที่ยงคืน
ผมไม่รู้เหมือนกัน
สี่ทุ่มหรือเที่ยงคืน
<laughs>
เที่ยงคืนแล้วกันครับ
เอาให้แน่
จริงๆมันจะเป็นเพลงช้าหรือเป็นเพลงเร็วหรือเป็นมีเดียม
รอติดตามแล้วกันครับ
เราติดตามนะ
เพราะว่า
จริงๆมันเป็น solo single ของสุดท้ายของในวงเรามีความกดดันไหมทุกคนอาจจะโฟกัสมากเป็นพิเศษ
อ่าก็ อองลีว่าอองลีไม่ได้กดดันแบบกดดันแบบนั้นครับผมแต่อองลีรู้สึกว่าพอเป็นคนสุดท้ายเนี่ยอองลีก็อยากจะให้ทุกคนแบบรอติดตามถึงอองลีแล้วกันครับเพราะว่าเพื่อนๆปล่อยไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รอฟังอองลีด้วยครับผมแล้วก็เวลาเปิดเพลงก็เปิดไล่ตั้งแต่คนแรกไปถึงคนสุดท้ายเลยด้วยนะครับผมใช่ครับ
มันจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมที่จะได้ฟังทั้ง6คนในแต่ละซิงเกิลของแต่ตัวเอง
อะไรนะ
จริง ๆ แล้วสำหรับเรื่องนี้พวกเราเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมยังไงก็ถ้าอนาคตมีก็รอติดตามแล้วกันครับเผื่อจะมีอะไรอัปเดตครับผม
ที่บอกพอทุกคนปล่อยหมดแล้วอะจะมีแบบทำมีอะไรสักอย่างหนึ่งในสำหรับการเป็นโซโล่ ซิงเกิลของแต่ละคน
รวมอยู่ในเวทีเดียวกัน
รวม เดียวกัน
คือเราก็จะเอาแต่ละท่อนของโซโล่แต่ละคนแล้วก็มาตัดรวมเป็นหนึ่งเพลงครับ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากท่อนโชกุน
<laughs>
และตามด้วยวิกเตอร์
เออ
เพราะจริงๆทุกอันมันจะต้องมีท่าเต้นหมดเลยของอองลีมีท่าเต้นไหม
ไม่มีครับ
อ๋อเพลงช้าแล้วสิถ้าอย่างนั้นต้องมีท่าเต้นอ่ะ
เอาไหนบอก
ไม่
ไม่
เพลงเร็ว
ไม่มีเพลง
ไม่มีเพลงไม่มีเพลง
เอ้ย
ไม่มี MV ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยครับ
ก็ เอานี้ไม่อยาก spoil เยอะครับผมใช่แต่เราติดตามแล้วกันครับใช่ครับ
อ่า
อ่า
เอามี MV ไหม มี MV ไหม
อะไรนะครับ ไม่มี
มี MV ด้วย
<laughs> งบหมดแล้วครับงบหมด
ถามอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไวรัลเมื่อวานที่รถไฟฟ้า
อ๋อ
ทำไมยังไงจากคุณโซเฟียใช่ไหม มันเป็นยังไงบ้างนะเหตุการณ์นั้นมันต้องลงที่
คือจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกเรากำลังนั่งรถตู้ครับผมแต่ว่าด้วยความที่เราดูจากระยะเวลาแล้วครับแอปพลิเคชันว่า คือถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถตู้ต่อไปครับเราจะถึงไม่ทันครับเราก็เลยตัดสินใจตรงกลางทางครับแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าแทนครับผม
แต่ละคนมี skill การใช้รถไฟฟ้ายังไงบ้าง
ปกติเคยได้ขึ้นรถ
ต้องบอกว่าสมัยก่อนตอนนั่งรถไฟฟ้าไปเรียนพิเศษทุกวัน
อ่าทุกวันทุกวันทุกวัน
แต่เมื่อวานมันเป็นเวลาเร่งด่วน แล้วมันเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์
รัชเอา โอ้คนเยอะมากตอนนั้นจำได้ว่า
เพราะว่าเป็นเวลาเลิกงานพอดีด้วยครับใช่แล้วก็เราเองก็อย่างที่ทุกคนทราบแหละครับผมมัน วันศุกร์ไม่ใช่วันศุกร์ด้วยวันอังคารแต่เวลาเลิกงานเราติดเลยครับก็ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือขึ้นรถไฟฟ้านะครับผมดีสุดแล้วครับ
แต่หลายคนเลิกลากว่าเราไม่รู้จะเข้ายังไงประตูจะปิดแล้ว
คือวิ่งไปตอนแรกแล้วคนเยอะครับผมตู้แรกมันเต็มเราก็เลยเฮ้ยรีบวิ่งไปขึ้นตู้ที่สองตู้ที่สองก็เกือบเต็มเลยก็เลยต้องยัดเข้าไปเลยนะครับ
คือถ้าดูจากคลิปวิดีโอฮะคือหลายคนคงงงว่าวิกเตอร์หายไปไหนต้องบอกว่าวิกเตอร์เป็นผู้โชคดีที่เข้าไปก่อนแล้ว
เข้าไปอันแรกแล้ว
ก็คือเข้าไปก่อนไม่รอเพื่อนด้วย
เข้าไปในโบกี้กับพี่เฮียบักแล้วหนึ่งคนแต่ว่าตอนแรกเรากำลังจะเข้าโบกี้นั่นเหมือนกันแต่ว่ามันเต็มจนแบบถ้าเราเข้าไปเนี่ยจะต้องมีคนไม่ทันแน่นอนเราก็เลยหันซ้ายปั๊บอุ้ยมันมีช่องว่างเราก็รีบเปลี่ยนโบกี้ทันทีครับ
แม่
แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่โชกุน
ครับ
ต้อง
อ๋อ
มันต้องรัดไว้เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันโดนประตูหนีบ
ไม่ก็คือจังหวะที่เข้าสุดท้ายครับเป็นจังหวะประตูปิดพอดีครับไม่งั้นก่อนก็คือตัวขาดเลยก็เลยต้องแบบดึงเข้ามาแล้วก็อย่างนี้
โกโดนีโกโดนี
อ่า
โอ้ครับ ประมาณนี้แหละครับ
บรรยากาศคุณรอบข้างเป็นไงบ้างบอกคุณอยู่ในรถไฟฟ้า
ก็ยืนแล้วจะล้มเนาะแบบว่าไม่มีราวให้จับครับก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยพยายามทรงตัวบนรถไฟฟ้าครับ
แต่ว่าภาพของเราสองคนก็คือคนจิ้นทั้งรถไฟฟ้าเลยมันเป็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์ moment นั้น
มิตรภาพเนาะ
ยืนใกล้กัน
มิตรภา
ไม่คือพอเราไม่มีเสาให้จับอ่ะมันก็ต้องแบบช่วยประคองกัน
พ
ใช
<laughs> อ่า
่
เพราะว่าหุ่นเขาเป็นเสาได้
กอนก็เป็นเสาเหมือนกันตอนนั้นอ่ะเขารู้สึกว่าแบบหัวเกะตัวอยู่แล้ว
เออ
ไม่รู้เลยครับ ตอนนั้นตื่นเต้นอยู่ครับว่าจะไปงานทันหรือเปล่าครับไม่ค่อยตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
โอเคค่ะ
อ่ะองลีฝากซิงเกิลเราลูก
ครับผมก็ ฝากเอาฝั่งของเพื่อนเพื่อน PROXIE ก่อนครับตอนนี้พวกเรามีโซโล่ทั้งหมดแล้วนะครับผมเดือนของอองลีนะครับผมก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากตบปากด้วยนะครับผมแล้วก็ พวกงานต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ทาง Official ของ PROXIE กันนะครับผมฝากด้วยครับ
ฝาก PROXIE ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ